ทำ YouTube กันมา10
ระดับ
ปี
ได้ข่าวว่าอยากเป็นนักธุรกิจหมื่นล้าน
ร้านชานมปกติบางทีกำไร 20%นะพี่แต่
ครับ
BearHug เนี่ยอาจจะต่ำกว่า 10
ช่วงเย็นใกล้ปิดร้านทิ้ง เราเปิดได้ไม่ถึง 6 เดือน ปิดร้านเลย
ปิด
แล้วก็ไม่เข็ด
และ เข็ดคือตอนนั้นเราไม่รู้ถ้าเรารู้ว่าขาดทุนเราจะปิดบริษัทละจะรอดได้ไงเดี๋ยวแกก็เจ๊งเหมือนเดิมจนกระทั่งแบบตัวเราเองอะไม่ไหว
เงินทุนไม่ไหวละเงินทุนหมดละ
สวัสดีครับ Bartrainer EP นี้นะฮะเราคุยกับยูทูบเบอร์มาเยอะแล้วนะครับวันนี้เราจะมาคุยกับยูทูบเบอร์ที่เป็นนักธุรกิจด้วยนะแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะฮะเจ้าของช่อง BearHug แล้วก็เจ้าของร้านชานม BearHouse คุณซารแล้วก็คุณการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวสั้นๆหน่อยครับ
การครับ
ครับ
ซานค่ะ
สั้นมากครับขอบคุณครับ คนหลายคนก็รู้จักอยู่แล้วล่ะคนติดตามช่องเท่าไหร่ครับ
3.8 ล้านค่ะ
3.8 ล้านคนรู้จักอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักแล้วไม่ดังแล้วเมื่อก่อนดังเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำ
ทำไมอ่ะ ดังใช่ดังมาก
YouTube แล้วครับ
อ๋อทำธุรกิจมากกว่า
อ่า
ใช
ใช่
คิดถึงแม้การกลับไปทำ
่
YouTube
คิดถึงนะ moment เมื่อก่อนคือช่วง peak คือวันละคลิปเลยแรงเยอะมาก
ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ2คนจะไปเที่ยวกันแล้วก็
ใช่ค่ะ
ถ่ายกันไปถ่ายกันมา ได้ข่าวว่าอยากเป็นนักธุรกิจหมื่นล้าน
ครับ
กับธุรกิจไหนครับ
BearHouse ค่ะ
BearHouse ก็คือร้านชานม
BearHouse ผมไปพูดในรายการพอดโค้ดใช่ไหมว่าแบบว่าอยากจะมีแบรนด์หมื่นล้านคือจริงๆอะตั้งเป้ากัน2คนตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าลองทำธุรกิจทีหนึ่งลองตั้งเป้าสักหมื่นล้านดูมูลค่าบริษัทนะไม่ใช่กำไรหมื่นล้านอันนั้น
อืม
ครับ
ผมต้องทำธุรกิจพลังงานถึงจะได้หมื่นล้านเราก็เลยมองว่าร้านชานมเนี่ยมันจะไปถึงมูลค่าหมื่นล้านได้ไงเราก็เลยลอง
ครับ
search ธุรกิจชานมที่ไปถึงหมื่นล้านปรากฏว่ามันมีพี่ในจีนมันมี
อ่ะ
ในจีนเนี่ยชานมมูลค่า70,000 ล้านก็มีมูลค่า200,000 ล้านยังมีเลย
ตอนนั้นแค่คิดว่าเฮ้ยเราชอบด้วยเราอินจัดเลยกับชานม
อืม ครับ
เออ
เริ่มก่อนแล้วค่อยหาทางไปถึงจีนก็ได้สักวันหนึ่ง
ใช่
เป้าหมายต้องชัดก่อน
ใช่ใช่
ใช่
วิธีการช่างแม่งมัน
ใช่
ช่างแม่งก่อน
มัน
ทำต้องทำก่อน
มันเป็นโจทย์ในการที่สมมติว่าเราเลือกจะทำธุรกิจอะไร
ครับ
อืม
หนึ่งเราต้องเลือกสิ่งที่เราชอบใช่ไหม
ครับ
สองต้องเลือกสิ่งที่มันสามารถท้าทายเราได้อะ
ครับ
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะทำร้านชานมเพราะมัน scaling ได้
ที่ตั้งเป้าเนี่ยจะไปหมื่นล้านเนี่ยมีแผนไหม
ใช่เลย
มีปะ
มี
ต้องมีดิโธ
มี
<laughs>
่
<laughs> มี
ครับครับ
คืออยากทำแบรนด์ตัวเนี้ยไปต่างประเทศครับ
อืม
ตอนนี้ก็วางรากฐานแล้วแล้วก็รอจังหวะที่เราจะแบบขยายไปต่างชาติจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งพอขยายไปต่างชาติผมยังไม่แน่ใจว่าจะไปในรูปแบบแฟรนไชส์หรือว่า
อืม
JV หรืออะไรมันมีหลายท่า
เล็งไว้ทางไหนฮะ
ประเทศติดน้ำก่อน
CLMV
CLMV
อาจจะไปใกล้ๆก่อนค่ะพี่น้อยแล้วค่อยไปแบบไกลๆ
เออ ถึงเวลาอาจจะไปโผล่ออสเตรเลียก็ได้
<laughs>
<laughs> เออแต่อยากได้ประเทศติดน้ำใช่
เออ กี่ปีครับ
ประมาณ2026 2025ปลายปี2026เนี่ยค่ะถ้าไม่ติดอะไรนะพี่น้อยถ้าตอนนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองปกติ
ที่ผ่านมาก็ปกตินะ
เออ ตอนนี้ก็ปกติ
เงียบปกติเลย
เงียบปกติ
อ่า
แล้วตอนนี้ยอดเท่าไหร่ละ
ชานม200ล้านค่ะซันสุ
<laughs> อืม
200 ล้าน
400แล้ว
400
ปีนี้ถึง300ไหม
น่าจะถึง
น่าจะถึงขอให้ถึง
ตั้งเป้าว่าบริษัทละ300ค่ะปีนี้
บริษัท 300ก็คือปีที่แล้ว400
อืม ใช่
400
ปีนี้ตั้งไป 6
ใช่
ใช่
ถ้าจะหมื่นล้านนี่ต้องประมาณ 4,000 อีกนิดเดียว
อาจจะต้องดูกำไรยอดขาย300ล้านกำไร290ล้านผมว่าก็หมื่นล้านได้
เทคนิคในการขายเนี่ยเราใช้วิธีไหน
พวกเราให้ความสำคัญกับ product ยกตัวอย่างเช่นชานมใช่ไหมคะตลาดเขาทำแบบเฮ้ยไข่มุกสีดำกันแล้วก็คิดว่าจุดขายของเราต้องเป็นไม่เหมือนคนอื่น
ครับ ครับ อืม
ทำไข่มุกสีขาวแป้งข้าวไทยทำเองทำสดหลังร้านทุก2 ชั่วโมงทิ้ง
ทิ้งครับ
ทิ้งตลอดไหมครับ
ช่วงเช้าทิ้งตลอดช่วงเที่ยงไม่พอ
อ่า
ช่วงเย็นใกล้ปิดร้านทิ้งเพราะว่าคนกินชานมอ่ะพี่น้องเขาจะกินหลังมื้ออาหาร
อืม
อืม
เที่ยงถึงบ่ายสองนี่คือจะเป็นพีคชั่วโมงทำกินเลยค่ะ
ครับ
ชั่วโมงหาตังค์มันมีจำกัดมาก
ชั่วโมงพีคมันมีจำกัด
เพราะฉะนั้นที่ร้านก็คือจะต้องมี
มีบ้าง
ๆมีฟู้ดเวส
จะ ต้องต้มได้
มี
ใช่พวกเราต้มโซนหลังร้านพื้นที่ที่พวกเราขยายก็ค่อนข้างยากเราไปออกบูธแทบไม่ได้เลยค่ะ
อืม อืม
ขั้นต่ำพื้นที่คือให้สวยก็คือ50ตารางเมตรร้านอื่นคือ30 20ตารางเมตรเขาก็อยู่ได้แหละแต่พวกเราอยู่ไม่ได้
แล้วต้มแป้งเองเนี่ย R&D ยากไหม
เกือบ
ก็ใช้เวลาปีหนึ่งครับ
ปีนึงเลยเหรอ
โดยปีหนึ่ง
ทำกันเองหรือว่าไปจ้างเขา
ถ้า แต่มันไม่ใช่แค่ต้มแป้งพี่น้อยมันคือทุกอย่างที่เราทำอ่ะแม่ง R&D ยากหมดเลยเพราะคนนี้เป็นด่านเรายังมีปรัชญาอย่างหนึ่งคือเราต้องดีกว่าชาวบ้านเขาเวลาทำอะไรเนี่ยเรากวาดซับทั่วตลาดเลย
อ่า ครับ
ยี่นมนะ20เจ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ
กินเทียบทุกเจ้าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมา
อืม ใช่
อะไรเงี้ยชาเนี่ยก็ปุ๊บปุ๊บไป20-30เจ้า ชาเปลี่ยนฤดูก็ต้องเอาใหม่ปุ๊บปุ๊บ test ใหม่อย่างเงี้ย
ด้วยความที่เราชอบเราเลยแยกออกว่าชาต้นฤดูปลายฤดูมันเป็นยังไงมันต่างกันแค่ไหน
อ่าฮะ
ใช่
รสชาติมัน drop ลงเราก็ไม่ยอม
อืม
ก็คือ QC แน่น
แน่น
แน่นอ่า
นะตอนนี้คือแน่นมาก
ไม่คิดว่าวัตถุดิบจะไม่พอเหรอถ้าเรา QC แน่นขนาดนั้น
ไม่ได้คิดเลย
มีมันมีอยู่เมนูหนึ่งพี่น็อตเกณฑ์ไมชะ
เออ
อ่า
หายไป180กว่าวัน
อ่า
เพราะว่ารสชาติไม่ได้แล้วก็ไม่ขาย
เออ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขายก็คือ quality
ใช่คุณภาพค่ะ
คุณภาพของสินค้า
คุณภาพ จริงๆมันไม่ใช่แค่คุณภาพสินค้ามันคือ
อืม
อืม
คุณภาพของบาร์ของครัวทุกอย่างที่เราลงเป็นสแตนเลสหมดครัวกลางที่เราทำแบบค่อนข้างมีมาตรฐานค่อนข้างสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับร้านชานมปกติบางทีกำไร
อืม ครับ
20%นะพี่แต่
ครับ
BearHug เนี่ยอาจจะต่ำกว่า10อาจจะ10
อ่า
10%เราก็บอกกันแล้วว่าเก่งแล้ว
ทำมัน
เออ
ถ้า
ก็ ก็ผมว่าพอ quality ได้เรา
อ่า
มีสเกลระดับหนึ่งเรามี power แล้วถึงตอนนั้นเราไปต่อรองซัพพลายเออร์หรือว่าอาจจะทำยังไงที่มันใช้
อืม
scaling เพื่อลดต้นทุนได้อีกอะไรเงี้ยแต่คงไม่ลดต้นทุนคุณภาพแน่นอน
แล้ววิธีการสื่อสารการตลาดใช้วิธีไหนครับ
การตลาดเป็นสิ่งสำคัญมันคือภาพลักษณ์นะเราก็เลยแบบพี่ GM แกก็ไม่ไหวแค่หน้าร้านก็เหนื่อยนะเราก็เลยเอาขึ้นตรงตัวเองเลย
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เราก็มานั่งทำโปรแกรม
อืม
ทำโปรแกรมในการจัดสรรงบ marketing
อ่า
คือที่อื่นเขาอาจจะแบบทำใน Excel ทำอะไรแต่อันเนี้ยเราทำแบบทำระบบในการจัดสรรงบ marketing ตาม budget Track KPI ทำ Data Driven มีการผสม TikTok เข้าไปด้วย ผสมเขาเรียกอะไร CEO Marketing เข้าไปด้วย
อืม
CEO Branding
เดี๋ยวไม่ได้
CEO Branding
อ่า
เออ
ซึ่งได้อยู่แล้วตัวเราก็มีแฟนคลับระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ทำ YouTube กันมา10
ระดับ
ปี
10 ปีครับ
ใช่
10 ปี
เพราะฉะนั้นการสื่อสารการตลาดมันก็น่าจะง่ายขึ้นไหม
เหมือนพวกเราเข้าใจคนดูแล้วกันว่าเราแบบเขาชอบอะไรพอมาทำธุรกิจเราก็ได้บุญตรงนี้
อ่า ไม่ง่ายนะไม่ค่อยเห็นยูทูบเบอร์ที่เขาจะสามารถมาสเกลธุรกิจแล้วคุยกันเรื่อง KPI คุยกันเรื่อง Quality คุยกันเรื่อง R&D ได้นะ
ใช่คิดว่าเขาต้องกล้าทุบหม้อข้าวก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งพวกเราคือแบบ
อ่า
ถูกพวกเขา
ทุบหม้อข้าวเลยคือไม่ถ่ายคลิปเลยนะ
จังหวะเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยน
จังหวะเปลี่ยนเพราะมันจับปลาสองมือไม่ได้ตอนแรกพวกเราก็อยากทำสองอย่างในเวลาเดียวกันแต่สุดท้ายคือมันต้องเลือกเราก็ทิ้ง
ครับ ครับ
BearHug ไปช่วงหนึ่งทิ้งทีมงานทั้งหมดที่เราคิดว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดหมดเลยแล้วก็พอธุรกิจอยู่ตัวแล้วแล้วก็มา
อืม
recruit หาทีมงานใหม่
อ่า
จะบอกเราไม่ได้ทิ้งทีมงาน <laughs> เราคุยกับทีมงานตอนนั้น
อืม
ว่าแบบมึงกูขอ
โฟกัสเราเปลี่ยน
กู
ตัดสินใจนานไหม
แบบกูหมดใจแล้วกับ YouTube อะไรเงี้ย
จุดนั้นอ่ะ
โอ้หลายเดือนอยู่นะจนกระทั่งแบบตัวเราเองอะไม่ไหว
คือมันก็ทำใจยากเหมือนกันนะตอนนั้นคือผมสนิทกับทีมงานมาก
ใช่
แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเราจะเลิกทำ YouTube แล้วพวกแม่งทำอะไรต่อวะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ทำใจเยอะมากกว่าจะแบบกล้าบอกพวกเขาว่าเฮ้ยเราจะโฟกัสธุรกิจนี้นะอะไรเงี้ย
ผมมันสามอย่างเลยนะ
เออ
มันทั้งทีมงาน
ใช่
ทั้ง FC คนดู
เออ
ใช่
แล้วรายได้ที่ได้มาจาก YouTube อีกอ่ะ
ถูก
แต่ตอนนี้เรียนรู้แล้วว่าทีมงานแม่งเก่งแม่งไปไกลแล้ว
อ่า มีเทคนิคอะไร
ครับ
ที่ทำให้แบรนด์เราติด
สุดท้ายแล้วเลยนะพี่น็อตร้านอาหารน่ะมันคือรสชาติ
อืม
และคุณภาพมันคือแค่นั้นเลยพี่ดูฮาจิบังราเมง
อืม
อืม
ไม่เคยทำโฆษณาเลยนะ
อืม
แม่งก็รอดแบบไม่รู้กี่สิบปีอะคนก็ยังกิน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยคือรสชาติมันได้อะ
อ่าฮะ ทำธุรกิจ
ครับ
มันต้องมีครั้งแรก
อืม
สาขาแรกที่เราเปิดเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยพี่ว่าโหดมันฮาสาขาไหนก่อน
ก็ สยาม
สยามค่ะ
ยังอยู่ไหม
อยู
อยู่
แล้วเล่นของแพงเลยนะ
่
ของแพงเลยแพงเลย
แต่มีที่ปิดไปแล้วคือชั้น2ค่ะทำเป็นร้านไอติม
อ่า
เพราะว่าคนมารอแถวเราเยอะมากเกือบไปถึงพารากอนแล้วลูกค้าต้องมานั่งตรงบันไดกับใต้ต้นไม้ใหญ่เราก็เลยเช่าพื้นที่เพิ่มชั้น2
อ่า
3 4
เปิดร้านไอติม
ทำเป็นร้านไอติมให้คนนั่งแบบมานั่งฟรีๆก็ได้ไม่ต้องซื้อไอติม
อืม
อืมอืม
สุดท้ายคนไทยไม่ขึ้นชั้น2
อืม
อ่า
เป็นบทเรียนที่แบบโอ้
ไม่เหมือนคนญี่ปุ่นนะ
พวก
ญี่ปุ่นนี่ขึ้นใต้ดินลงอะไรหมดได้หมดชั้นสองได้หมด
คนไทยไม่ขึ้นชั้นสอง
ใช่
ใช่
เราเปิดได้ไม่ถึง6 เดือนปิดร้านเลย
ปิด
ถ้าไม่มีบันไดเลื่อนไม่ขึ้นหรอกคนไทยอ่ะ
ใช่
มีอีกร้านหนึ่งที่เขาขึ้นชั้นสองคือสุกี้ตีน้อย
ครับ
อ่า
เออ
นอกนั้นแบรนด์อื่นผมไม่เห็นคนไทยขึ้นชั้นสอง
เออ
อ่ะกับร้านเหล้าอีกอะ
เปิดที่สยาม
ครับ
อืม
เป็นไงครับ
ปังมากครับช่วงนั้นปังมาก
เราบอกว่าเป็นร้านตัวเองพอหลังจากที่เราประกาศลง YouTube เท่านั้นแหละโอ้โห ความคาดหวังต่างจังหวัดทุกคนมาลูกค้ามาเต็มเลยค่ะ
อืม
ทุกคนก็จะมาด้วยความคาดหวังว่าโห รอคิว4 ชั่วโมงมันจะขนาดไหน
อ่า
เออ
ยิ่งรอนานยิ่งรู้สึกว่า
ยิ่งพรีเมียม
มันต้อง
มันต้อง
มันต้องเทพมันต้องเทพ
นึกถึง Krispy Kreme ครั้งแรกในประเทศไทย
เออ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 
อย่างนั้นอย่างนั้น แล้วไงแล้วไงแล้วมีปัญหาอะไร
เออ หนักเลยครับหนักบาร์ชงช้ามาก
ครับ
โคตรช้าเลยสุดท้ายก็ปรึกษาพี่ต่อเพนกวิน
ครับ
เขาก็ช่วยจัดบาร์ใหม่ช่วยแบบว่าสอนเราว่าเฮ้ยเราต้องแบบ flow อย่างนี้ให้เด็กไม่ต้องเดินนะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
สุดท้ายทำ speed ได้ก็เริ่มรับลูกค้าได้มากขึ้น
อืม ร้านพวกเราอ่ะไม่เหมือนกันสักสาขาเลยนะ
ไม่เออไม่เหมือนกันเลยวางสแตนเลสปกติมันจะมีต้องมีระยะบาร์ระยะ
อ่าฮะ
เราก็วางแล้วก็เรียนรู้อ่ะสาขาหนึ่งเรียนรู้ละสาขาสองแก้สาขาสามแก้ต่อสาขาสี่แก้ต่อ
ก็คือเอาปัญหาไป
อ่า
อืม
แก้ไขแล้วก็พัฒนาไปเรื่อย
ใช่จนสุดท้ายถึงสาขาที่20บาร์แม่งไม่เหมือนกันจนตอนนี้ออกเมนูใหม่ใช่ป่ะเราจะปรับบาร์ทั้งหมดให้เร็วทั้งหมดชิบหาย ตังค์ไม่มี
แต่ละสาขาไม่เหมือนกัน
ๆอ่าอ่าอ่า
นี่ จะสอนยังไงวะ
จะต้องรื้อหมด
คือจนสาขาที่20จนถึงเจอแล้วว่าเนี่ยบาร์ที่เราต้องการคือเป็นแบบนี้
อ่า
เจอแล้วเจอแล้ว
อ่าอ่า
แต่1 ถึง 19อ่ะไม่เหมือนกันทั้งสาขาเลยตอนนี้ลูกค้ารอนาน20-30 นาทีเราก็แบบเป็นโจทย์แล้วทำยังไงดีวะตังแก้ไม่มีละ
อ่าฮะ อืม
อืม
เออทำยังไงต่อดีอะไรเงี้ย
แก้ทีก็เรื่องใหญ่นะพี่น็อต
กู้ธนาคารบ้างไหมเอาถามจริงๆตั้งแต่ทำมาเนี่ย
โอ้โหหนักเลย
กู้
ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่
ทำประกันนี่แน่นเลยโดนรถชนวันนี้ธนาคาร
อืม
yes
เดี๋ยวสิ
ถ้ามันตายนะ yes แบบเพียบเลย
ต้องตายนะพี่น็อตไม่ตายไม่ได้เงินนะ
ต้องถ่ายนะ เออเออ
ทำประกันเยอะมากเพราะว่ากู้เยอะ
อ่า
ใช่แล้วก็ไม่มีสินทรัพย์ใด
อืม
ธนาคารก็จะบังคับให้
ทำประกัน
ทำประกัน
ๆก็ต้องอย่างนี้แหละเงินทุนมันไม่มีนะ
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
อืม 25ค่ะ
สิ้นปีนี้จะเอา33 สาขา
33
33พนักงานเท่าไหร่
300คนแล้วค่ะทะลุแล้วหนึ่งสาขาพี่น็อตมี8คนสมมติสาขาจะเปิดอีก2 เดือนข้างหน้าเราต้องรับเขามาสอนงานวันนี้ละ
มีคอร์สตั้งแต่ยังไม่เปิดสาขา
ถูกต้องล่วงหน้า2 เดือน
ดูแลคนยังไงอ่ะ
จ้างค่ะพวกเราจ้างทีมบริหาร
อ่า
คือพวกเราสองคนอ่ะไม่ไหวทำสองบริษัทสองธุรกิจแล้วโตทั้งคู่
อืม
อืม
แล้วเราก็ฝันใหญ่ทั้งคู่เพราะฉะนั้นเราก็เลยเน้นจ้างมืออาชีพมาช่วยเราบริหาร
ซึ่งเป็นวิธีที่ดีนะคืออย่างให้พี่ไปทำสาขาผมจะทำไม่ได้หรอกบอกเลยไม่มีปัญญาชีวิตพี่ไม่เคยทำธุรกิจอะไรที่ส่งของเลยนะ
อ่
พี่จะขายเป็น digital
อ่
า
product มาทั้งชีวิตเลย
า
พวกเราก็ไม่เคยทำอะไรที่ออนไลน์100%เอาไม่ใช่เคยทำเนี่ยทำ
โอ้
YouTube ไง
ใช่
เออ
นั้น YouTube ออนไลน์
เออ
อ่า
100%
คือจ้างมืออาชีพอะมันก็มีข้อดีพี่คือมืออาชีพมันแบ่งเป็นสองแบบมืออาชีพที่ match กับเรากับมืออาชีพที่ไม่ match กับเรา
อืม
เวลาเราจ้างมืออาชีพที่ไม่
อืม
match กับเราอะมันโอ้โหโคตรทุกข์เลยนะเขาก็ทุกข์เราก็ทุกข์
แล้วเขาก็ไม่ปรับเข้าหาเราด้วย
ใช่ซึ่งเขาไม่ผิดนะเรา
อืม
อ่ะ
สิผิดที่เลือกเขามาผิด
ครับ
อืม
เราก็แค่แบบต้องตัดวงจรนี้ให้เร็วที่สุด
ครับ
ซึ่งผมเห็นผู้ประกอบการหลายคนไม่กล้าจ้างเพราะไม่กล้าตัดวงจรนี้
อ่าแล้วเปลี่ยนหลายทีมไหมกว่าจะได้
อืม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหพร้อมกันขนาดนี้
อ่ะเปลี่ยน
อ๋อบ่อยค่ะ
ปัญหาเรื่องคนผมคิดว่าทุกคนน่าจะเจอเวลาทำกิจการเจอคนที่ใช่แล้วนะบางทีโดนซื้อตัวไปก็มีถ้าโดนซื้อตัวแปลว่าเราจ้างคนเก่งจริง
ครับ ถ้าสมมุติว่าโดนก๊อปปี้โดนซื้อตัวเราแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วล่ะ
ใช่
ๆใช่แต่คนซวยคือเราเวลาโดนเขาโดนซื้อตัว เออ
มันก็เหนื่อยหน่อย
ใช่ใช่ใช่
อืมกว่าจะเรียนรู้ก็คือโอ้โหแบบสมมติ
ใช่
HR อย่างเงี้ยเราคิดว่าเราเจอคนที่ลงตัวแล้วเราเปลี่ยนมากกว่า5รุ่นอะ
อืม
อืม
ตั้งแต่เปิดมาไม่
3 ปี
3 ปี
3 ปี 5 รุ่น
เราใช้ วิธี learning ประมาณ3ปีแล้วเราก็เขียนคัมภีร์การรับคนของเราเลยว่าคนที่เหมาะกับเราต้องมีคุณสมบัติ3แบบ
อืม
ดังนี้ตึ๊ดตึ๊ดสัมภาษณ์ก็ติ๊กถูกเลยคนนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไหมอะไรเงี้ย
มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยแม่งทำไมบางคนแม่งรอดบางคนแม่งไม่รอดวะมาหาจุดร่วมกันดีกว่าว่าคนรอดเขาเป็นคนแบบไหน
รู้แล้ว อืม
แสดงว่าสองคนทำการบ้านหนักมากนะมัน
อืม
learning มาจากปัญหาล้วนๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เหนื่อยไหม
สนุกนะผมว่าสนุกดี
อ่า
เออผมคิดว่าถ้าวันนี้ไม่ได้ทำผมก็เหนื่อยกว่านี้
เหมือนเราเรียนแค่ป.ตรีเราไม่ได้ต่อป.โทปริญญาเอกอะไรเงี้ยเหมือนเราก็มาเจอปัญหาตอนที่เราเริ่มทำธุรกิจ
ครับ ครับ
ครับ
เจอปัญหาก็แก้
เวลาเราผิดพลาดแล้ว10ผิดพลาดรวมๆกันอาจจะ10 20 ล้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าเรียนปอเอกแล้วกัน
ใช่พวกเราปลอบใจตัวเองแบบนี้
เออ
จบอะไรกันมา
จบ HR สาขาบริหารองค์กร
อ่า
ครับ
บัญชีค่ะ
เว้ยสบายเลยบัญชีกับ HR จับมือกัน
<laughs>
เออ
ไม่แต่อันนี้ทำบัญชีอยู่3 เดือนลาออกเลยนะ
อ่าฮะอ่า
เออ
ให้ตอนนี้ไปทำก็ทำไม่ได้นะแต่เราดูได้ดูรู้เรื่อง
อ่า ดูรู้เรื่อง
เออส่วนผมก็ทำงาน
เออ
HR ไม่เป็นเหมือนกัน
อ๋อรู้แล้ววิธีคิดในการคัดเลือกคนมันก็มีเชื้อๆตอนเรียนมามั่งอะเนาะ
อืม
มีเราจะรู้ศัพท์ HR
อ่า
ศัพท์ที่ลึกๆของ HR เนี่ยรู้เลย competency อะไรพวกนั้นอะ
อ่าอ่าอ่า
KPI OKR อะไรรู้หมดแต่ทำไม่เป็นนะใช้ไม่เป็น
ครับ เพราะว่าไม่เคยไปทำหน้าที่
อืม
HR ตรง
เรียนแต่ทฤษฎี
อืม
ๆท้อไหมตอนที่เจ๊งตอนที่เจอซื้อตัวเจอที่เจอคนอ่ะ
ท้อสุดเหรอทันท้อสุดตอนที่ขาดทุนอะ
อ่า
มองหน้ากันแล้วทุกข์ใจสุดๆเลยนะ
อ่าฮะ
วันหนึ่ง
เป็นหนี้ไหม
ไม่เป็นหนี้
อ๋อคือเอาเงินส่วนตัวที่ไปเจ๊ง
อ๋อตอนนั้นมี story มากกว่านั้นพี่น็อต
อ่าอ่า
ช่วงนั้นไอ้ช่วงที่รู้ว่าขาดทุนอะสาขา BearHug สาขาหนึ่งสะพานตากสิน
ครับ
ไฟไหม้ไฟลัดวงจร แต่โชคดีมากข้างบ้านอะไรไม่มีใครเดือดร้อนนะร้านเราทำประกันแ
แล้วก็ พรึบ
อืม
ต่เงินประกันอะกว่าจะได้อะพี่น็อตมัน3 เดือน4 เดือนใช่ปะเราแม่งโคตรโชคดีเลยเราอะเคยไปรีวิวเบเกอรี่โรงงานหนึ่งชื่อว่าโบเบเกอรี่
ครับ
แล้วเขาอะก็บอกว่าความเสียหายเท่าไหร่เขาโอนเงินมาให้ก่อนเลยประกันจ่ายเมื่อไหร่ค่อยโอนมาเงินมาคืนพี่มันเกิดจากตอนนั้นพวกเราอยากไปรีวิวโรงงานเขาแค่นั้นแล้วเราก็โปรโมทให้เขาโดยที่เราไม่ได้คิดค่าโปรโมทเพราะเราอยากไปสุดท้าย
ครับ
อืม
เราแบบเฮ้ยการให้ก่อนมันดีจริง
ต้องชื่นชมนะโบเบเกอรี่
โบเกอรี่ครับ
ๆใช่
โบเบเกอรี่
ใคร
ทำโตเกียวอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่น
อ่า
เออขายโตเกียวในเซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นโรงงานเดียวที่ผมเปิดเข้าไปแล้วเจอแบบพนักงานแบบ20-30 คนนะนั่งปิ้งโตเกียว <laughs> ปกติเขาต้องเป็นเครื่องใช่ไหมเขาต้องเป็นเครื่องอันนี้พนักงานแม่งนั่งหมุนโตเกียว
ฮะ เออ
<laughs> โรงงานที่เจ๋งมากเอาจริงๆเจ๋งมากอืม
เออครับ ไอตัวเนี้ยซันซูเนี่ยพี่ไม่รู้จักว่าเป็นของเราสองคน
ครับ จริงๆต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนผมกับซาร่าทำอยู่2ธุรกิจ
ครับ
ธุรกิจแรกคือร้านชานมอีก
อืม
ครับ
ธุรกิจหนึ่งที่พี่อาจจะไม่รู้คือของเข้าเซเว่น
อืม
เป็นเยลลี่เข้าเซเว่น
อืม
อาจจะดูแบบว่าดูไม่ค่อยดังมากอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยอดขายพอๆกันเลยนะ
ไปดูในตู้เย็นน่ะ
จริงเหรอมีปะคะ
จริงเหรอ
มีปะ
มีจริงๆเดี๋ยวไปดูในตู้เย็นในบ้านมี
จริงเหรอมีเหรอเอาแล้ว
เมาเหล้าก่อนขึ้นบ้านเนี่ย
เออ
<laughs>
แกะดูใช่เนี่ย
ใช่ปะ
ใช่
ใช่ใช่
ซองสีนี้หรือเปล่าพี่น็อต
ใช่อันนี้เลย
อ่า
อยู่ในบ้านนี่มีรู้จัก
โอเค
โอ
อันเนี้ยถ้า
แต่ไม่รู้ว่าเป็นของเราสองคน
้
จริงเหรอ
เออนี่ชอบไอ้รสนี้ที่สุด
เมลอน
จริงๆมีอีกรสหนึ่งที่อร่อยมากหลายคนบอกอร่อยคือรสสับปะรดภูแลแต่ขายไม่ออกเลยพี่
อ่า มีขายในเซเว่นนะ0 แคลนะไม่อ้วนอร่อยด้วยเดี๋ยวไปดูในตู้เย็นได้เลย
จริงไหม
สรุปเปิดมาเป็นยี่ห้ออื่นกูหน้าแตกแน่
<laughs> เฮ้ยมันมียี่ห้อคล้ายๆกันเยอะคล้ายกัน
ว่าผมเคยไปกินที่ญี่ปุ่นพี่แล้วมันแกะแล้วน้ำมันเพลิดอะมัน splash อะ
อืม อืมอืม
แล้วปีโป้เมื่อก่อนเด็กๆชอบกินมาแกะปุ๊บน้ำก็พุ่งเหมือนกันพอเราทำเยลลี่เราก็เลยแบบแก้
อืม
pain point ทำให้น้ำมันไม่พุ่ง
อืม
อืม
แล้วทำให้มันหนึบ มันหนึบกินแล้วมันจะอิ่มท้อง
อืม ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็200 ล้านปีที่แล้ว
ใช่ค่ะขายมา3
ปีที่แล้วครับ
ปีละเข้าปีที่3แล้วค่ะพี่น็อต
ไอ้ตัวนี้ป่ะที่บอกว่าเข้าคู่กันแล้วเจ๊งมาอย่างหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เป็นชานมกระป๋อง
อ่า
เป็นชานมกระป๋องที่เราแบบไม่มีความรู้ไม่เน็ตไม่ดีนั่นแหละไอ้ตัวนี้แหละที่เจ๊งไปแล้ว
ครับ ครับ แล้วก็ไม่เข็ด
เข็ด
ก็ยังเอาเข้าเซเว่นอยู่
แต่โชคดีมากที่เยลลี่อ่ะไปขายก่อน
อ่า
เออ
ที่เราจะรู้ว่าเราขาดทุนคือตอนนั้นเราไม่รู้ถ้าเรารู้ว่าขาดทุนเราจะปิดบริษัทละ
อ่า
อืม
แต่เราไม่รู้เราก็ขายเยลลี่ต่อไปเรื่อยๆขายชานมขายเยลลี่คิดว่าจะขาย2ตัวตลอดไป
อ่า
สุดท้ายพอรู้ชานมเจ๊งก็ ปิดชานมไปอย่างเดียวก็ขายเยลลี่ต่อถึงทุกวันนี้
อ๋อก็ยังรอด
อ่า
product หนึ่งน
ใช
โชค่ดีที่รอดครับ
ะ เออเออ
ถ้าโชคไม่ดีว่ามันไม่รอดก็แย่แล้ว
ไม่ใช่โชคครับฝีมือล้วนๆมันคือการลงมือทำแล้วก็มันน่าจะมีการพัฒนาปรับปรุงมาจากไอชานมด้วยป่ะ
ตอนแรกอะตอนที่เรารู้ว่าชานมเจ๊งอะจะมองหน้ากันแล้วจะขายบริษัทด้วยแต่ไม่มี
ครับ
จะค่ะ
คนซื้อ
อืมก็มันเจ๊งไปแล้วใครจะซื้ออ่ะ
ใช่
<laughs> ไม่มีคนซื้อเขาเห็นชานมเจ๊งแล้วจะรอดได้ไงเดี๋ยวแกก็เจ๊งเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออ
สรุปก็ขายไม่ได้ก็เลยทำต่อถึงวันนี้ค่ะ
อ่า ตอนนี้กำไรหรือยัง
กำไรแล้วค่ะ
กำไรแล้วครับ
กี่ปีครับเนี่ย
เปิดบริษัทมาแล้ว3 ปี
3 ปีทำกำไรแล้ว
3 ปีทำกำไร
ไม่ธรรมดานะอ้าวปกติเขาต้อง ขาดทุนกัน3-4 ปีก่อนนะ
ใช่ขาดทุนเราปีเดียวพอละพวกเราพยายามทำคลิปแต่สงสัย BearHug แบบเยอะ
ปัญหามันเยอะ
ปัญหามันเยอะเราพูดเยอะกว่า
อ่า
ปัญหามันเยอะ
คนก็เลยจำว่าเราคือ BearHug อย่างเดียวแต่ซันสูนี้ก็คือแบบก็แบรนด์พวกเราซันก็มาจากชื่อซาน
เออ
อ่าครับ
สุมาจากความสุข
อ่าฮะ
เป็นความสุขของเราที่จะได้ทำแบรนด์นี้กระจายไปทั่วโลก
ครับ
product concept ที่แบบเราแก้ pain point อะพี่น้อย
มันนี่คือปีโป้เวลากูแกะมันจะต้องยากอ่ะ
เออเออ
แล้วกูจะต้องเอาฟันไถเนี้ย
แต่
<laughs> ขูด
<laughs>
<laughs> เอามีดเฉาะ
เออเออเออจริงๆอันนี้แก้ pain point จริงๆอันนี้คือการออกแบบ product ที่ตอบโจทย์และตอบปัญหา
อ่าแก้ pain point แก้
ได้ดีเลยนะ
pain point
บอกแล้วไม่ธรรมดาสองคนเนี้ยว่าแล้วทำแข่ง
เฮ้ย
เอาเลยเดี๋ยวผมทำการตลาดให้
<laughs> เออ
เราไม่เคยจับเงินอะตอนที่พี่มีแสนครั้งแรก
อืม
อืม
พี่ก็เที่ยวกินแล้วก็ลืมทิ้งงานเหลิงจนทำตัวเอง
อืม
ร่วงลงมากระแทกพื้น
อ
อย่างเงี้ยพี่เรียกกับดักคืวามสำเร็จ
ม
อืม
พวกเราเคยเจอไหม
อืม
เหมือนพวกเราตรงข้ามดีกว่าไม่รู้นะของการแม่ของซานเหมือนแบบต้องพยายามชื่นชมตัวเองว่าแบบเฮ้ยมาถึงตรงนี้เก่งแล้วนะเว้ยมีทีมงานขนาดนี้เก่งแล้วเว้ยเพราะพวกเราชอบคิดว่ามันยังไม่สำเร็จ
อืม
เพราะเราพอมีเป้ามันยังไม่ถึง
อืม
อืม
แล้วแต่ว่าทุกคนอะมองว่าแบบเราสำเร็จแล้วซึ่งพวกเราก็ต้องมองตัวเองแล้วก็ต้องชื่นชมตัวเองทุกๆวันบ้าง
ครับ
ชม <laughs> ต้องชมตัวเองบ้าง
ต้องพอพวกเราคิดว่าเฮ้ยอันนู้นก็ยังไม่ทำอันนี้ก็ยังไม่ทำแปลว่ายังไม่สำเร็จแล้วเราก็จะไม่มีความสุข
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือยังไม่เจอกับดักความสำเร็จเพราะยังไม่คิดว่าตัวเองสำเร็จ
ใช่เหมือนพวกเราต้องตรงข้ามกับพี่น้องนะต้องแบบกูสำเร็จแล้วนะเว้ย
ได้ไหม อ่า
เออต้อง
เออ
กูเก่งนะเว้ย
ชมตัวเองบ้าง
อ่า
เออก่อนจะหมดกำลังใจ
เออ
เอ้ยก็เป็นทริคที่ดีนะแต่ของพี่แบบพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะด้วยความที่พี่บ้านไม่มีเนาะเราก็หลงร้านแรกที่พี่จะจับมาได้เนี่ยเที่ยวกลางคืนกินเหล้า
อย่างเงี้ย
นู่นนี่นั่นจนหมดตัว
เหรอ
แล้วก็ล้มลงมาแล้วพอมามี10
อืม
ล้านก็ทิ้งงานทิ้งการ
อืม
ไปใช้เงิน
อืม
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 อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่น็อตผ่านมาได้ยังไงคะ
อืม
ช่างแม่งใช้เวลาสักพักหนึ่งแหละกว่าจะเรียนรู้และเข้าใจตัวเอง
อืม
เราก็เริ่มใหม่ อ่ะทีเนี้ยเห็นบอกว่าอยากเจอพี่มีเรื่องปรึกษา
อืม
อยากรู้ว่าพี่น็อตแบ่งเวลาตัวเองยังไงงานกับชีวิตส่วนตัว
โอ้ยอย่ามาเอาพี่เป็นตัวอย่างในเฮี้ยมาก
<laughs> เสียงแหบเลยเสียงแหบ
<laughs>
พี่เป็นคนที่เชื่อเรื่อง work life harmony ไม่เชื่อเรื่อง work life balance
เป็นยังไงอ่ะ
เป็นยังไงคะ
งานต้องอยู่ในทุกช่วงของชีวิต
อ่า
อืม
ถ้าเรามีความสุขกับงานเราจะมีความสุขกับชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นพี่จะไม่รู้สึกว่าตัวพี่ไปทำงานคือพี่จะตื่นมาแล้วพี่สนุกกับมันเสมออย่ามาเอาตัวอย่างพี่ถ้าคิดว่าจะ
อืม
work life balance จะเที่ยวจะพักผ่อนไปทำงานด้วยไม่ได้
ไม่ได้เพราะนี่คือ
อืม
work life harmony
ไม่ได้ ใช่คือชีวิตพี่คิดว่าชีวิตพี่มีแต่งาน
อ่า แต่งงานกับงาน
จนถึงเวลาหนึ่ง
อืม
เราก็หยุด
อืม
เราก็เลิก ซึ่งพี่เคยเลิกมาแล้วเคยเลิกมาได้4 ปี
4 ปี
ใช่
หนึ่งรัฐบาล
หนึ่งรัฐบาลคือตอนนั้นก็มีตังรายได้เดือนเดือนหนึ่งก็หลายล้านอยู่ความฝันของพี่มีอยู่3อย่าง
อืม
1ทำงานที่ไหนก็ได้
อืม
2กินอาหารที่ไหนก็ได้โดยไม่ดูราคา
อ่า
อืม
3เกษียณอายุตอน45เราก็กินเที่ยวเป็นวันตอนนั้นน่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิต เรามันไร้ค่าไม่สร้างประโยชน์ให้ใครเลยวะ
อ่
อืม
ก็เลยลุกมาทำงานใหม่แล้วพวกเราแบ่งยังไงตอนนี้
า
พยายามจะมีเสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละ
อยากได้แค่อาทิตย์ได้แค่
หมื่น
ได้แค่
อาทิตย์
ล้านไม่มีหรอกเสาร์อาทิตย์อ่ะ
อาทิตย์เดียว ไม่มี
<laughs> ได้แค่อาทิตย์
ก็เนี่ยเขาพี่น็อตได้แบบเฮ้ยมันก็ดีนะ
เออ
งานก็คือชีวิต
ใช่แล้ววันอาทิตย์เราหยุดเองแหละลูกน้องมันไม่อยู่ไม่รู้สั่งใครเราได้หยุดอยู่แล้ว
อืม อืม
ตื่นมาไอ้เหี้ยจะสั่งงาน
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่ทำไงดีวะเปิดซีรีส์แม่งเลยแต่พี่มีความสุขทุกครั้งที่ได้ตื่นมาทำงานเราก็ทำงานยันนอนหลับไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
เออแต่ว่าไม่ได้ชีวิตของแต่ละคน
อืม
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
อืม อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งสมมุติพี่น็อตเป็นการซาน
ครับ ครับ
เรากำลังทำ BearHug โมเมนตัมมันกำลังมาพี่มันแบบมันกำลังขึ้นเลยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอะอยากจะพาแบรนด์ไทยไปต่างประเทศในขณะที่แบรนด์จีนอะมาบุกไทยเรากลัวแบรนด์จีนเรากลัวว่าจีนอะจะครองประเทศ
เพราะเขาทำต้นทุนได้ถูกกว่าเรา
ครับ
ถูกกว่ามากครับเก่ง
แก้วหนึ่งเขาขายแบบ35
ครับ
20 บาท
เออ
ครับ
ตอนนี้การซานเจอทางเลือกว่าเราเนี่ย scale up อย่างโคตรโคตรหรือว่าเราจะหยุดการสเกลเพราะว่าตอนนี้ก็เงินทุนไม่ไหวละเงินทุนหมดละ
เอากองสลากพลัสเป็น case study เลยครับพี่มีเงินตอนมาทำกองสลากพลัสไม่ถึง10 ล้านปีแรกพี่ยอดขายพันล้านปีที่2พี่ยอดขาย 19,000 ล้าน
อื
โอ้โห
ม
เอาอะไรไปสเกลอะก็ไปหายืม
เออ ก็ต้องยืมเงิน
ธนาคารไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เออ
1ธุรกิจยังไม่มีใครเข้าใจเลย
เออ
อะไรคือลอตเตอรี่ออนไลน์วะ
อืม
เออ
2บริษัทยังไม่ถึง3 ปีทรัพย์สินอะไรก็ไม่มีหน้า
เออ
อืม
ร้านก็ไม่มี
เออเคสเดียวกับพวก
อืม
มีแต่ซอฟต์แวร์โง่ๆกับลูกน้อง200คนแต่พี่อยากโตอ่ะคือพี่ขายได้เพิ่มงวดละล้านใบงวดละล้านใบพี่ต้องหาเงินเพิ่มงวดละ100
ผมเลย เออ
ล้านบาท
โอ้โห
อื ม
เหมือนพวกเราตอนนี้เลยกูไม่สนกูจะลุยอ่ะ
เออ
ลุยอย่างเดียว
อืม
ทะเลาะกับคนทั่วไปหมดลุยยืมเงินเขาไปทั่วหมด เราไม่ได้ตรวจสอบว่าใครเป็นอะไรยังไง สุดท้าย พี่โดนคดีฟอกเงินเพราะว่าไม่ได้ตรวจสอบเงินที่เอามา
ไม่รู้ว่าเขาเอาเงินจากไหนมาให้
ใช่
อื
เรา
ใช่
เออ
ม
สุดท้ายไอการที่เราคิดใหญ่จนเกินตัวเนี่ย แล้วการแบกมากเกินไปอ่ะ
อืม
มันทำให้เราตาบอดเพราะหยุดไม่ได้เมื่อก่อนหยุดไม่ได้หยุดยังไงอ่ะหนี้มีทุกไอ้ดอกเบี้ยมีทุกเดือน
อืม
ก็ต้องขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ต้องหามาทบมาจ่ายหนี้จ่ายหนี้จ่ายหนี้ก็ต้องไปแย่งซื้อลอตเตอรี่กับเขา
อ่า อืม
เพื่อให้มีลอตเตอรี่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเพื่อที่จะเอาเงินไปจ่ายหนี้สุดท้ายล้มไม่เป็นท่าเลยครับสิ่งที่ทำให้พี่เรียนรู้ในตอนนี้ก็คือธุรกิจสมการหนึ่งที่ต้องมีเวลา
อืม
มึงเก่งไม่พอ
อืม
มันต้องมีเวลา
มึงมีเงินมีลูกค้าไม่พอ
ใช้เวลาด้วย
เออ
มึงต้องใช้เวลาค่อยๆเติบโต
อืม อืม
และเรียนรู้กับปัญหาพี่ไม่แนะนำพี่ไม่บอกนะว่าควรหยุดหรือไปต่อดี
อืม
ลองเอาไปคิดดูอีกโจทย์หนึ่ง
อืม
เมื่อกี้ที่ถามว่าแบรนด์จีนเข้ามา
อืม
จะสู้มันยังไงดีวะ case study ครับ
เออ
ลอตเตอรี่พลัส
อืม
เรามีเป๋าตังมาสู้ต้นทุนเขาถูกกว่า trust เขามากกว่าเราจะเอาอะไรไปแข่งเขาอะ
เออนั่นดิ
คำถาม
อืม
เราจะเอาอะไรไปแข่งเขา
เออ
สินค้าเราแพงกว่าเขา20
นั่นสิ
บาท25 บาทเพราะฉะนั้นพี่เลยวาง position ตัวเองว่าพี่อยู่แค่นี้ พี่จะเอาลูกค้ากลุ่มนี้กลุ่มที่เป๋าตังไปไม่ถึง กลุ่มที่เขา trust เราอยู่แล้ว
อืม
กลุ่มที่เขาพอใจในบริการที่เราให้กลุ่มที่เขารักเราและเราสร้างความน่าเชื่อถือกับเขาไว้
อื
อืม
พี่ก็จะไม่คิดไปแตะ
ม
ลูกค้าของเขา
อ่
อืม
พี่เอาแค่กลุ่มนี้
า
เรามี position ของเราซานกับการบอกว่าอยาก จะไปต่างประเทศคนจีนจะมารุกแล้วเรารู้เลยเจ้าใหญ่เราสู้ไม่ได้
อืม
ทุนแม่งหนากว่าเราแน่นอนแล้วเราเห็นตลาดต่างประเทศคู่แข่งน้อยกว่า อะไรคือเหตุผลที่มึงจะไม่ไปถ้าอยู่ในไทยก็เจ๊งแล้วไปข้างนอกก็เจ๊ง
อ่า
อันไหนมีโอกาสมากกว่าในความคิดพี่มีน้องคนหนึ่งทำตลาดตัวแทน
ครับ
ขายครีมตอนที่เขากำลังฟัดกันนัวเนียอยู่ในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มันไปเปิดตลาดอยู่พม่าแล้วแล้วไปได้ดีด้วย
อ่าเพราะมันไม่มีใครไปแข่ง
อื ม
ใช่
เออน่าคิดน่าคิด
น่าคิด
ไม่ตอบครับเอาไปคิด
เออ
น่าคิด
มี case study ให้ดู
เออ
ทำธุรกิจหา
อ่าเป็นเคส
position ของเราให้เจอ
พี่น็อตแล้วตอนที่พี่น็อตล้มอ่ะพี่น็อตขึ้นมายังไงอะตอนที่ดอกเบี้ยเยอะๆแล้วโดนคดีฟอกเงินด้วย
มันก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนักหรอกแต่พี่ก็จะอยู่กับตัวเอง
อืม อืม
พี่อยู่บ้านเป็นเดือนนะไม่ออกไปไหนเลย
อืม
กินเหล้าคิดงานคิดถึงว่าทำไมกูถึงพลาดทำไมกูถึงผิดพลาด
อืม
อืม
พักเดียวพอเรารับได้แล้วบอกลูกน้องเฮ้ยสู้ใหม่ไปใหม่ พี่แบกลูกน้องมา6
อืม
เดือนโดยไม่มีรายได้เข้าเลย
อืม
เดือนละ14 ล้านอ่ะ
โหค่าพนักงาน14 ล้านเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ไม่มีทางฟื้นด้วยเพราะกูแดกเหล้าอยู่บ้าน ลูกน้องก็มองหน้ากันไปมองหน้ากันมา ลูกพี่เอาไงวะ
เออ
ลูกพี่เอาไงวะแต่มันยังเชื่อมั่นในเราอยู่ไง
อ่
อืม
พอถึงเวลาบอกเฮ้ยลุยลุก
า เออ
เราก็พร้อมขึ้นมาเลย
อ่า
อื ม
แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ เวลาล้มใช้เวลาสักนิดทบทวนตัวเอง
อืม
ยอมรับในความผิดพลาดแล้วหาข้อผิดพลาดให้เจอและอย่าทำมันอีก
อืม
อื
แค่นั้นครับ
ม ดีเป็นข้อคิดที่ดีเป็นข้อคิดที่ดีเจอทางแยกครับตอนนี้เจอทางแยก
เออ
คิดให้ดีครับ
อืม
ผิดพลาดมาแล้วแต่อย่ากลัวผิดพลาดเจ๊งก็ช่างแม่งก็หาใหม่
อืม
ถูกป่ะ
อืม
17 ล้านหาได้ยัง
คืนละ
ไม่กี่ปีจะเสี่ยงอีกสัก17
คือ
20 ล้านจะเป็นอะไรไป
ตอนนี้อาจจะมีพัน
สมมุติว่าลง
อาจจะมี300คนรออยู่
สมมุติว่าลงไป20แล้วเจ๊งก็เสีย20 แต่ถ้าลง20แล้วสำเร็จ
อืม
CEO หมื่นล้าน ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
อืม อืม limit ความเสียหายไว้
อืม อ่า
อืม
โอเคนะ Bartrainer EP นี้นะกับว่าที่
อื ม สาระมาก
สาระมาก
CEO หมื่นล้านนะ
โอ้โหเป็นเกียรตินะ
โอ้โห
ฝากไปด้วยนะ
ซัน
เยล
ซันโซ
สุ
ลี่ซันสุนะซื้อได้ในเซเว่นผมการันตีว่าอร่อยอันนี้ไม่ได้รับค่าโฆษณาเลยนะแล้วก็บังเอิญตกใจด้วยว่าที่บ้านเราก็มีแล้วก็
อ่ะซันโซ
BearHug นะ
แบร์เฮาส์
BearHug ช่อง YouTube
ยูทูบ
แบบ
แล้วก็ BearHouse ร้าน
ชานม
ชานมไข่มุกนะฝากไปด้วยครับขอบคุณมากครับ
ชานม
ก่อนจากกันไปคืนนี้ฝากด้วยนะกดไลค์กด Subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถกดได้นะครับเพราะว่าเขาสองคนนี่3.5 ล้านติดตามผมเพิ่งยังไม่ถึง200,000เลยอยากไปถึงตรงนั้น ติดตามด้วยครับสวัสดีครับ